ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านหนองห้า อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานได้แก่เสื้อกันหนาวเด็ก หกสิบห้า ตัว ถุงเครื่องอุปโภคบริโภค เก้าสิบ ถุง มอบแก่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎรซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าเย้า อาคา มูเซอร์ และปกาเกยอ สิบเอ็ด ครอบครัว โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก้ปัญหาการบุกรุกแผ้วถางป่า ให้ราษฎรมีที่ดินทำกิน ควบคู่กับการฟื้นฟูสภาพป่าจากการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่เสื่อมโทรมได้รับการฟื้นฟูให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ไร่ รวมทั้งส่งเสริมอาชีพ อาทิการทำนาข้ามบันได ปลูกกาแฟอาราบิก้า ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผลและไม้เมืองหนาว เช่น สตรอเบอรี่ พลับ ด้านศิลปาชีพ จัดตั้งกลุ่มผ้าปักผ้าทอ และทำไม้กวาดดอกหญ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถผลิตกาแฟได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม มีรายได้จากการผลิตกาแฟปีละ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท และจัดตั้งกลุ่มกาแฟคั่วหม้อดิน สี่ชนเผ่าบ้านหนองห้า เพื่อเพิ่มมูลค่าและพัฒนาผลิตภัณฑ์กาแฟ จนสามารถพัฒนาโครงการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฮวก กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก อำเภอภูซางเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงจังหวัดพะเยา ประกอบด้วยกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ ทางปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฮวก กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ตำบลภูซาง และฐานปฏิบัติการบ้านหัวนา กองร้อยฐานพรานที่ สามหนึ่งศูนย์หก ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง รวม เก้าสิบเอ็ด ถุง ทั้งนี้ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฮวก ห่างจากอำเภอเมือง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร รับผิดชอบพื้นที่ตามแนวชายแดนตั้งแต่บ้านพิทักษ์ไทย ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ถึงบ้านฮวก ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ต่อจากนั้นเดินทางไปยังโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พื้นที่ดอยยาว ดอยผาหม่น ดอยผาจิ บ้านร่มฟ้าทอง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เชิญเสื้อกันหนาวพระราชทานมอบแก่เด็ก ยี่สิบ ตัว ถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่รวม ห้าสิบห้า ถุง ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามโดยทรงเห็นถึงปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำ และพื้นที่เกษตรกรรมยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและเพียงพอ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ป่า ครอบคลุมตำบลตับเต่า อำเภอเทิง และตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น ประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไร่ ครอบคลุมพื้นที่พัฒนาป่าไม้ที่ทำกินและแหล่งชุมชน ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ที่ผ่านมาปลูกป่าฟื้นฟูระบบนิเวศไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อย ไร่ สร้างฝายต้นน้ำแบบคอกหมูขนาด สามเมตรห้าสิบ แห่งเพื่อดักตะกอน ชะลอความเร็วการไหลของน้ำ และสร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่า รวมทั้งแจกจ่ายเชื้อเห็ดนางฟ้าเมล็ดพันธุ์ผัก และไก่พันธุ์ไข่ให้โรงเรียน เพื่อสนับสนุนอาหารกลางวันด้วย